อ่ะตัดภาพเข้ามาสู่ช่วงการประกาศงบของตลาดสหรัฐก่อนละกันขอ wrap up เร็วๆก็คือว่าไตรมาสที่สี่เนี้ยงบออกมาดีกว่าคาด earning surprise เก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบแปดไตรมาส earning ดีมากเลยนะแต่ว่าหุ้นตก
ค่ะ ลงทุนตก
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไส้ในอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกสบายใจในการย่อซื้อหุ้นมากขึ้นนะครับ sector ที่ earning surprise ดีกว่าคาดเนี่ยค่อนข้างกระจายไปหลาย sector มากเลยไม่ว่าจะเป็น sector telecom ก็คือ Meta
อืม
กลุ่มเทคโนโลยีก็คือกลุ่ม Semiconductor ทั้งหมดแล้วก็กลุ่ม Financial พวกนี้ earning ดีกว่าคาดทั้งหมดซึ่ง sector พวกนี้เป็น sector ใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดสหรัฐเนี่ย โอ้โหน่าซื้อมากที่มันย่อลงมานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย outlook ตลาดสหรัฐยังดูดีอยู่ earning ยังดีนะครับผมเจาะลึกไปรายตัวบ้างที่มี ดี อาร์ นะครับผมตัวแรกที่งบออกมาดีที่สุดผมเรียงตามความความชอบของงบและกันที่ earning ออกมาดีนะครับตัวแรกคือตัวของ
ค่ะ
Meta ไตรมาสที่ผ่านมาคนกังวลว่า Meta เนี่ยลงทุนเยอะเกินไปอุ๊ยจะมีกำไรดีหรือเปล่าปรากฏว่าไตรมาสนี้เนี่ย Meta เนี่ยภาพรวมรายได้เติบโตเร่งตัวขึ้นไส้ในดูดีเลยนะครับชาร์ตทางด้านซ้ายล่างคือการ ad impression หรือว่าการยิงโฆษณา ยิงตรงเป้ามากขึ้นและโตเร่งตัวในการปรับราคาขายโฆษณาเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ดีต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวม ทั้งรายได้โตเร่งตัวอัตรากำไรขยายตัวขึ้น cash flow ดีขึ้นแล้วก็สิ่งที่ตลาดกังวลก่อนหน้านี้เรื่องของการลงทุนผู้บริหารเนี่ยมีการโฟกัสมากขึ้นว่าธุรกิจที่เขาขาดทุนอยู่อย่างฝั่งของ Reality Lab เนี่ยเขาจะพยายามปรับกลยุทธ์ลดการลงทุนในตัวของ Metaverse ลงเขาคาดว่าธุรกิจตัวของ Reality Lab เนี่ยจุดที่ต่ำที่สุดที่ขาดทุนเยอะที่สุดเนี่ยน่าจะผ่านไปแล้วแล้วก็ถามว่า เอ ไอ ลงทุนอยู่ไหมยังลงทุนอยู่นะเพราะฉะนั้นถามว่า Meta เป็นยังไงผู้บริหารเนี่ยมีมุมมองที่ efficient มากขึ้นละกันเขามองว่าปี
อืม
สองพันสิบหกน่ะน่าจะเป็นปีที่ optimization มากขึ้น
อืม
คาดว่ารายได้น่าจะเติบโตต่อเนื่องให้ guidance ไตรมาสหนึ่งค่อนข้างดียังเป็นการเติบโตเร่งตัวต่อเนื่องแล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายดีก็คือโฟกัส เอ ไอ ไปเลยเพียวๆ
ค่ะ
อะไรที่ไม่ได้ทำกำไรแล้วก็จะตัดทิ้งไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
outlook หรือว่าโทนของการผลการดำเนินงานของ Meta เนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะครับประกอบกับราคาหุ้นของ Meta เนี่ยมันเป็นแนวโน้ม sideway down มาตลอดสามเดือนที่ผ่านมาราคาหุ้นก็เลยเด้งได้แรงตอนนี้เรามองว่า outlook ค่อนข้างที่จะดูดีมากยิ่งขึ้นแล้วแล้วก็ พี อี เนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบห้าเท่าก็เลยคิดว่าตัวเนี้ย recommend ซื้อได้แต่ว่าช่วงสั้นประกาศงบมาราคาเด้งแรงไปนิดนึงก็เลยคิดว่าอาจจะรอให้มันย่อลงมานิดนึง สองสาม วันนะครับก็ซื้อได้สำหรับตัวของ Meta ตัวแรกนะครับผม ตัวถัดมา Apple งบดีเหมือนกันนะผมก็แน่นอนยอดขาย iPhone สิบเจ็ด ดีทุกภูมิภาคแล้วก็ดีดีตลาดแตกเลยแหละก็ส่งผลให้ตัวของยอดขาย iPhone เนี่ยทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ตัวของรายได้ Apple ก็ดีกว่าคาดทั้งรายได้แล้วก็กำไร
อืม
ตัวของ Margin ก็ขยายตัวดีด้วยนะครับผมก็ภาพรวม Earning ไตรมาสสี่เนี่ยโอ้โหพีคดีสุดยอดมากเลยทุก Product นะครับอาจจะมีตัวของรายได้ MacBook หรือว่าพวกของ Smart Device เนี่ยอาจจะเป็นภาพของการ flat year on year ก็แต่ว่าไม่ได้เป็นประเด็นอะไรเท่าไหร่เพราะว่ายอดขาย iPhone สิบเจ็ด ยังดีแล้วก็
ยังดี
guidance ในไตรมาสที่หนึ่งก็ยังดูดีเหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่นักวิเคราะห์ค่อนข้างกังวลก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคา Memory Chip เนี่ยมันพุ่ง พุ่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ year on year เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเขาก็เลยกังวลว่าอุ๊ยต้นทุนของ Apple เนี่ยมันจะเริ่มได้รับผลกระทบหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผู้บริหารเนี่ยเขาให้ guidance ว่า margin ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะยัง maintain อยู่ได้เท่ากับไตรมาสที่สี่
อืม
แต่ว่า outlook ถัดจากไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยอาจจะยังไม่แน่นอนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า Apple เล่นยังไงดีงบออกมาดี ผมแนะนำซื้อเก็งกำไรได้ ย่อซื้อกลับไป new high เดิมอาจจะต้องทยอย take profit เพราะว่าอย่าลืมว่าในช่วงไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยมันออกจาก high season มาแล้ว
อืม
แล้วก็ตั้งแต่ไตรมาสสองเป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มได้รับผลกระทบจากราคา Memory Chip ที่มันสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย Apple ถามว่าดีไหมดีซื้อได้ แต่ว่าขึ้นไปต้องทยอยขายด้วยเล่นเป็นการเก็งกำไรไป มองว่าตัวของ Apple น่าจะเป็นภาพของการ sideway up มากกว่าการขึ้นแรงๆนะครับผมแต่ว่าณจุดนี้มันเพิ่งเริ่มขึ้นเพิ่งมีสัญญาณซื้อเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้นรอบขึ้นไปก็มี upside ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เล่นเก็งกำไรกันไปนะครับผม ตัวที่สาม Microsoft เป็นตัวที่ผมชอบอาทิตย์ที่แล้ว ปรากฏว่าจริงๆถามว่างบแย่ไหมงบไม่ได้แย่เลย เพียงแต่ว่าตัวของ Cloud ตัวของ Azure เนี่ย มันติดปัญหาเดิมคือตัวของ Data Center เนี่ยมันขยายไม่ทัน ต่อให้ Data Center เนี่ยจะมีการออนไลน์มาแล้วตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา แต่ว่ารายได้เนี่ยมันโตชะลอตัวลง อันนี้ตามคาดนะครับไตรมาสที่แล้วโต สี่สิบ ไตรมาสนี้ออกมาโต สามสิบแปด
ใช่
สามสิบแปด สามสิบเก้า จริงๆมันไม่ได้แย่เลยพี่จอย คือจาก สี่สิบ เหลือ สามสิบเก้า คือแบบคุณ
อยากเห็นอยากเห็นเลขสี่อ่ะแต่คุณทำได้เลขทำได้สาม
เอาอยากเห็นเลขสี่แบบ แบบ หายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือตลาดย่อ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมก็คือจริงๆ Microsoft ผลประกอบการมันไม่ได้แย่เนาะแต่ว่ามันเป็นภาพของการแบบ มันเหมือนโดน cap limit ละกัน คือ limit มันโตมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่ามันขยายไม่ทัน
อ่า
outlook ผู้บริหารก็ให้ guidance conservative มากนะในมุมของผม คือเรารู้อยู่แล้วว่า Data Center เนี่ยมันจะมันจะมีเข้ามาใหม่ในช่วงไตรมาสหนึ่ง แต่ว่าผู้บริหารเนี่ยก็ให้ guidance รายได้ตัวของ Azure เนี่ยยังเติบโต สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับไตรมาสที่ออกมาเลย ก็คือมันโตเท่าเดิมอ่ะ คนก็เลยกังวลว่าแบบ
อืมคน เกิดอะไรหรือเปล่า
เออ เออมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับทั้งทั้งทั้งที่ในโทนของ earning call ของผู้บริหารเนี่ยให้ให้ อ่าให้ guidance ว่า demand เอ ไอ มันดีมากเลยนะ พูดซ้ำๆย้ำๆสองสามครั้งนะผมว่า demand มันดีมากจากทั้ง OpenAI แล้วจากเจ้าอื่นเนี่ยมันดีมากเลย แต่ว่าเราติดปัญหาเรื่องการขยาย capacity โตไม่ทัน ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยผิดหวังนะครับผมก็เลยราคาหุ้นปรับร่วงลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถามว่า Microsoft ลงมาแล้วทำยังไงดี ผมคิดว่าในแง่ของ Outlook เนี่ยในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยเนื่องจากผู้บริหารยัง bearish อยู่ ผมคิดว่าราคาหุ้น Microsoft เนี่ยในช่วงไตรมาสหนึ่ง สามเดือนจากเนี้ย น่าจะเป็นภาพของการ sideway แต่คงไม่ได้จะลงลึกอะไรมากกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้ Microsoft พี อี เหลือ ยี่สิบห้า เท่า ไม่แพงแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันไม่มี catalyst อะไรเข้ามาบวกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาหุ้นน่าจะเป็นภาพของการ sideway ถามว่าจากเนี้ยอุ๊ยซื้อตามมาแล้วติดอยู่ทำยังไงดี ถ้าเป็นนักเก็งกำไรผมแนะนำว่าสวิตช์ไปซื้อตัวอื่นดีกว่ากลุ่ม Semiconductor หรือว่า Google Amazon ยังดูมีโมเมนตัมที่ยังดีกว่า แต่ถามว่าถ้าฉันจะลงทุนยาวได้ไหม ผมคิดว่าได้เหมือนกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Data Center เนี่ยเดี๋ยวจะขยายเพิ่มมากขึ้นในช่วงไตรมาสหนึ่ง งบในไตรมาส การประกาศงบในช่วงไตรมาสถัดไปเนี่ยในช่วงประมาณเมษาช่วงสงกรานต์ที่เราหยุดกันเนี่ยเขาจะประกาศงบกันอีกรอบหนึ่งผมคิดว่าตัวของ Microsoft เนี่ยน่าจะให้ guidance ที่ดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังช่วง ช่วงไตรมาสสองเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าราคา Microsoft เป็นยังไง ผมคิดว่าน่าจะรอเล่นกันอีกทีหนึ่งในช่วงเดือนเมษายนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ย น่าจะเป็น top pick ในไตรมาสหน้า แต่ว่าช่วง สองสามเดือนเนี้ยพักก่อนนะครับผมไปเล่น Google กับ Microsoft ก่อนนะครับผมก็ไม่ได้ไม่ต้องกังวลถ้าเผื่อจะติดตัวของ Microsoft ราคาแนวรับเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญผมคิดว่ายืนอยู่ได้นะครับผม ตัวสุดท้าย Tesla เป็นหุ้น popular ที่คนไทยชอบนะครับตัวนี้เราแนะนำ ถือเป็นการเก็งกำไรตามข่าวมากกว่า ถามว่างบเป็นยังไงดูจากชาร์ตก็น่าจะ เห็นภาพชัดนะครับว่าธุรกิจหลักของเขาคือธุรกิจขาย อี วี เนี่ย
อี วี
มันเป็นภาพของการหดตัวลงมา ติดต่อกันประมาณ หกเจ็ด ไตรมาสแล้วนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีสัญญาณว่าจะฟื้นตัว ปัจจุบันธุรกิจ ยอดขายยานยนต์เนี่ยหดตัว สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year ถามว่าทำไมมันแย่ล่ะ ข้อหนึ่ง การแข่งขันในตลาดจีนเนี่ยมันแข่งขันกันดุเดือดมาก ทุกเจ้าแข่งกันลดราคา แน่นอนว่าแม้แต่ผู้เล่นรายใหญ่อย่าง บี วาย ดี เมื่อวานรายงานยอดขายลงมาหดตัวตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวของ Tesla ก็หนีไม่พ้นยอดขายยังไงก็ต้องหดนะครับผม อีกประเด็นหนึ่งก็คือในฝั่งของตลาดสหรัฐ ก็หมดเรื่องของ tax tax subsidy
อืม
นะผมก็เลยทำให้ยอดขายเนี่ยมันไม่มี catalyst อะไรเข้ามา เข้ามาช่วยหนุนเลยในช่วง หนึ่งถึงสอง ไตรมาสข้างหน้า แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันดีก็คือว่าธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับ energy storage เนี่ยมันจะมีการเติบโตเร่งตัวขึ้นอยู่โต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ก็เลยมาช่วย support ภาพรวมของบริษัทได้บ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงเนี่ย bottom line เนี่ยกำไรเนี่ยยังหดตัว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year อยู่ ก็เลยเป็นภาพที่ว่า ช่วงสั้นยังไม่ดี ไม่มี catalyst อะไรใหม่ ธุรกิจยานยนต์ยังเป็นภาพของการซึมๆอ่อนแออยู่ แต่ว่าภาพยาวล่ะ ผู้บริหารเนี่ยยัง bullish ในธุรกิจ robotic ตัวของ humanoid ค่อนข้างเยอะนะครับโดยให้ guidance มาก ตัวของหุ่นยนต์ Optimus เนี่ย รุ่นที่สามเนี่ยน่าจะมีการเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่หนึ่ง คนก็มารอดูแล้ว เอ้ย ปีนี้ Optimus จะยอดขายได้เท่าไหร่ แล้วก็มีการเล่าว่ามีการปรับเปลี่ยน line production จะเลิกผลิตแล้วนะ รถยนต์โมเดล S กับโมเดล X นะครับไปผลิตหุ่นยนต์ Humanoid แทน เพราะฉะนั้นเนี่ย Tesla ถามว่าทำยังไง ช่วงสั้น Catalyst หายไป แต่ว่าระยะยาวมีปัจจัยรออยู่คือยอดขายหุ่นยนต์ Humanoid กับรายได้ในฝั่ง Robotaxi ที่มันกำลังจะเพิ่มเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Tesla ช่วงสั้นๆ ผมคิดว่าราคาหุ้นเนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะแผ่วๆ แต่ว่าระยะยาวถามว่าโอเคไหมโอเค เพราะฉะนั้นถามว่าช่วงสั้นยังไง ผมแนะนำว่า แนะนำถือ
ค่ะ
สวิตช์ไปเล่นตัวอื่นก่อน
อืม
Meta Apple Google Amazon ที่กำลังจะประกาศงบรอลุ้น
ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Microsoft กับ Tesla แนะนำว่าพักก่อนดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้แต่ถามว่าถือลงทุนชอบมากเลย Tesla ถือยาวได้ไหมถือได้ไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่า มันคงยังไม่ได้ขึ้นเร็วๆนี้นะครับผมก็อ่าเอาลุกประมาณนี้ สำหรับภาพตลาดสหรัฐสัปดาห์นี้ผมคิดว่า มันน่าจะ positive มากขึ้นกว่านี้นะตลาดสหรัฐน่าจะขึ้น new high ได้ไม่ยากสัปดาห์นี้เนื่องจากว่างบดีอย่างที่กล่าวไปเนาะแล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ย ที่ไฮไลท์อยู่ช่วงของประมาณกลางๆสัปดาห์คืนวันนี้ก็จะมีการรายงานงบของ เอ เอ็ม ดี ในคืนวันพุธก็จะมีรายงานงบของตัว Alphabet หรือว่า Google นะครับแล้วก็คืนวันพฤหัสก็จะมีรายงานงบของตัว Amazon ซึ่งเรา preview ตัวของ Google กับ Amazon มาแล้วว่าไตรมาสนี้รายได้ฝั่งคลาวด์น่าจะเติบโตแบบเร่งตัวขึ้นถ้ามันเติบโตแบบเร่งตัวขึ้นเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหานะครับแล้วก็เราเห็นดีลเรื่องของ เอ ไอ ต่างๆเนี่ยจากงบของคนที่ออกมาแล้วเนี่ยน่าจะ งบน่าจะออกมาดีกว่าคาดแล้วก็ตัวของ
ค่ะ
Google เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อคืนน่าจะทำ all time high รอแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Google ผมคิดว่าซื้อเก็งงบได้เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยมัน all time high แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ว่ายังมองบวกอยู่นะครับผมตัวของ
อืม
เอ เอ็ม ดี ที่ประกาศงบออกมาคืนนี้นะครับผมถ้าเกิดเราอิงจากงบของ Intel เนี่ย Intel บอกว่าตอนเนี้ยยอดขายชิป ซี พี ยู ขายดีมากจน Intel เนี่ยไม่มี Inventory เหลือแล้วคนที่ได้ประโยชน์จาก story นี้คือ เอ เอ็ม ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมารอดูว่า เอ เอ็ม ดี คืนนี้จะพูดเรื่องชิปขาดแคลนหรือเปล่าถ้าเผื่อเขาพูดถึงเรื่องของชิปขาดแคลนแล้วเขามีการปรับราคาขาย ซี พี ยู ขึ้น เอ เอ็ม ดี ก็น่าจะขึ้น all time high ได้เหมือนกันไม่ยากนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์สองตัวคือ
อืม
Eli Lilly กับ Novo Nordisk สองตัวนี้ทำธุรกิจยาลดน้ำหนักนะครับผมแล้วก็ตัวของ Novo Nordisk เนี่ยเพิ่งเปิดขายยาลดน้ำหนักชนิดเม็ดมาสามอาทิตย์แล้วยอดขายดีมาก
อืม
มากแบบมากมากจนแบบผมอยากจะไปหาซื้อกินอ่ะแบบเฮ้ยมันดียังไงล่ะมันดีขนาดนั้นเชียวนะครับผมก็
เออ
โอ้โหผมคิดว่าตัวของ Novo Nordisk เนี่ย sentiment ดูดีขึ้นเยอะมากกว่าสองไตรมาสที่ผ่านมาน่าลุ้นนะครับว่างบออกมาแล้วผู้บริหารน่าจะมีการให้ guidance ที่มันดูดีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้จับตาคือตัวของ Novo Nordisk นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมที่ผมวงกลมในกรอบเขียวเนี่ย น่าจะดีหมดเลย
อืม
นะเพราะฉะนั้นในภาพรวมตลาดผมคิดว่าสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะเป็นโทนของ positive มากกว่านะครับผม
อ่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังไม่จบนะครับก็มี
อ่ะตลาด
อีกตลาดหนึ่งที่ประกาศงบมาค่อนข้างดีคือตัวของ Samsung กับ เอส เค Hynix นะครับผม Samsung กับ เอส เค Hynix เป็นผู้ผลิตชิปหน่วยความจำปัจจุบันเนี่ยชิปหน่วยความจำเข้าสู่ภาวะ super cycle เพราะว่าขาดแคลนมากสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากำไรของ Samsung โต หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าคาดมากๆแล้วก็งบของ เอส เค Hynix เนี่ยโต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าคาดมากๆเหมือนกันแล้วก็เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยตัวของ TrendForce เนี่ยเป็น ผู้ให้บริการเกี่ยวกับบทวิเคราะห์เรื่องของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมีการปรับประมาณปรับประมาณการราคาขาย Memory Chip ขึ้นเป็นโต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Q on Q
อืมราคาขายขึ้นเท่าตัว
ในไตรมาสที่หนึ่ง ราคาขายขึ้นเท่าตัวในช่วงไตรมาสที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย sentiment ของงบ Samsung กับ เอส เค Hynix เนี่ยน่าจะยังเติบโตได้แรงมากในช่วงไตรมาสที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าสองตัวเนี้ย weight รวมกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเกาหลี
ของตลาดเกาหลี
ใช่เพราะฉะนั้นตลาดเกาหลีใต้เมื่อวานย้ายลงมาได้ไงก็ไม่รู้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ามันน่าสวนมากเลยก็เลยหยิบมาเชียร์ในวันนี้ว่าตลาดเกาหลีใต้ยังขึ้นต่อนะครับผม แล้วก็ไม่ใช่แค่ Memory Chip สองตัว Samsung เอส เค ที เอส เอ็ม ซี เอ เอส เอ็ม แอล Lam Research แล้วก็ Tokyo Electron ที่กำลังจะประกาศงบในวันศุกร์นี้คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนเกาหลีใต้ที่เราเคยแนะนำมาก่อนหน้านี้ เอส ซี บี เค อี คิว ที จี ซื้อได้อยู่นะครับผมแล้วก็อีกกองหนึ่งที่เคยแนะนำคือ เอส ซี บี Semiconductor ยังขึ้นได้อยู่แล้วก็ซื้อได้อยู่เหมือนกันนะผมก็จะเป็นสิ่งที่หยิบมาแนะนำในสัปดาห์นี้เยอะเหลือเกินก็คือภาพรวมทุกอย่างมันดีนั่นแหละก็เลยหยิบอยากจะเล่าให้ฟังนะว่าทุกอย่างมันยังดีอยู่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรน่ากังวล
ค่ะ ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ